ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสังขารสอง สังขาร ก็คือสิ่งที่ ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่ เกิดจาก เหตุปัจจัย เป็น รูปธรรมหรือว่าเป็น นามธรรม ที่เราเรียกกันว่า ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ เราเรียกว่า รูปธรรม นามธรรม ก็คือรูปก็เป็นรูป นามก็เป็นนาม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็น นามธรรม ก็คือขันธ์ห้าทั้งหมด ก็ตรงกับคำว่า สังคตะ หรือว่าสังคตธรรม คำว่าสังขาร ทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง อย่างเนี้ย ก็คือ ทั้งรูปทั้งนาม ที่สุดแล้วก็เป็นของ ไม่เที่ยง สังขาร จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ สภาพที่ ปรุงแต่งใจ ให้ ดีหรือว่าไม่ดี ธรรมที่ มีเจตนาปรุงแต่ง เป็นประธาน ปรุงแต่งในเรื่องของการกระทำการพูด ทางที่ ดีก็เป็นกุศล ในทางที่ไม่ดีก็เรียกว่าอกุศล หรือว่าถ้าเป็นกลางๆเนี่ยก็เป็นอัพยากฤต สัง ขารขันธ์ในขันธ์ห้า ก็ตรงกับ คำว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ก็คือ สังขารตาม ความหมาย ยกเจตนาขึ้น เป็น ตัวที่นำหน้า ก็จะเรียกว่า สัญญาเจตนา ก็คือเจตนาที่ ปรุงแต่งกรรม ปรุงแต่งการกระทำ อยู่3อย่างด้วยกันนั่นก็คือ กายสังขาร สภาพที่ปรุงแต่ง การกระทำทางกาย เขาก็เรียกว่า กายสัญเจตนา วจีสังขารสภาพที่ปรุงแต่ง การกระทำทางวาจาก็เรียกกันว่า วจี สัญเจตนา แล้วก็จิตตสังขารหรือว่า มโนสังขารสภาพที่ปรุงแต่ง การกระทำทางใจ ก็คือมโนสัญเจตนา สังขารก็คือสภาพที่ปรุงแต่งชีวิต3อย่าง ก็คือกายสังขารสภาพที่ปรุงแต่งกาย ก็คือ อาสาสะปัสสาสะ นั่นก็หมายถึงว่า ลมหายใจ เข้าออก เป็นสภาพที่ ปรุงแต่ง ให้ เกิดขึ้นก็คือลมหายใจเข้าออก ที่ เรานำมาเป็น กรรมฐาน ก็คืออานาปานสติ ก็คือดูลมอาสาสะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าออก ในประการที่สองก็คือวจีสังขารสภาพที่ปรุงแต่งวาจา ก็คือวิตกวิจาร แล้วก็จิตตสังขารสภาพที่ปรุงแต่งใจ ก็คือ สัญญาแล้วก็ เวทนา สังขารสองอย่างก็คือ อนุปาทินกะสังขารสังขารที่ มี กรรมครอบครอง นั่นก็หมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์หรือว่าผู้ที่ ยังเวียนว่ายตายเกิดใน วัฏสงสาร ที่มีสภาพ มีกรรมทั้งดีทั้งไม่ดีครอบครองและยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่นั่นเอง แล้วก็ในประการที่สองก็คืออนุปาทินกะสังขารสังขาร ที่กรรมไม่ ครอบครอง ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเอง โต๊ะเตียง วัตถุสิ่งของต่างๆที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต อาตมาภาพก็นำพระธรรมคำสั่งสอนเกี่ยวกับสังขารมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเจริญพร